กูต้องจริงจังสินะ ทำเมาส์กันเมาส์กัน
ชิวๆเลยเล่นชิวๆเดี๋ยวถ้าได้ฉากสวย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉากดีๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปตัดให้
เอาละครับผมวันนี้เราจะมาเจอกับแชมเบอร์นะครับผม
ถ้าเวิร์กเวิร์
มึงจะข้างอะไรวะ
ขนาดตอนเนี้ย
สรรพคุณของมันคืออะไรอ่ะ
อะไรอะไร
<laughs>
มึงถามกูหรือว่าให้กูพาก
ใช่มึงพังอ่ะ
ตัวนี้มันจะใช้ sniper ฟรีนะครับผม ก็เป็นตัวเช็ค ดักหลังได้นะว่าใครลอยหลังก็จะมีเป็นกล้องวงจรปิดให้เรานะ เราต้องเปิดกล้องก่อนนะถึงจะใช้งานได้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ส่วนปืนพกก็จะสามารถยิงทะลุหัวได้นะฮะ โดยไม่อะไรนะ ไม่คำนวณระยะ damage มันจะเท่าเดิมตลอด มันจะ อะไรระยะวะไอ้เหี้ยพูดไม่ถูกอ่ะช่างมัน
อืม <laughs> ลิ้นพันลิ้นพัน
<laughs>
ขวาครับพี่ขวาขวาครับพี่
วัดแอร์
อักหนึ่ง
ใต้ตีนใต้ตีนพี่ใต้ตีนตัวนึง
ไอ้เหี้ยกูยิงมันก่อน
สวยครับพี่เล่าหัวคมคมไป
เอาไอ้ ยิงหลังไม่โดน
ไอ้เหี้ยอะไรหมอไอ้เหี้ยนั่นก็โลกกูก็โลกไอ้สัส อันนี้ตัดออกนะบอกตัดออกตัดออกอันนี้ตัดออก
อันนี้ต้องลงเลยต้องลงเลย
ตัดออกนี่ตัดออก ตัดออกตัดออก
นี่ฮาไม่จากเมื่อกี้
เล่นบากะจิ
ฮะผมไม่เล่นแล้วดิอ่ะเรา comeback ก่อน
เอาจบ อุ้ยไอ้ชิ้นนี้รู้เยอะอุ้ย
อุ้ยนัดเดียว
ไม่ใช่นัดเดียวบอกมันคลิกขวาออกทีเดียวสามรูอะ
เรียบร้อยแล้ว อ่า
เอ้า
อ้าวโดนอะไรเมื่อกี้
ถามมิ่งเลย
อ๋ออยู่ด้านบนดักอยู่
ไอ้เหี้ยไม่รู้เล่นกระแพงอ่ะ เอาพี่เข้าพี่
เฮ้ยได้ว่ะเอาว่ะ
มาเข้ามาแล้วพี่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 วินโดว์เข้ามาแล้วพี่วินโดว์เข้ามาแล้ว
Spike down, attacker spawn.
ระวังหลังหน้าต่าง
ไอ้เหี้ยแต่ว่าผมเปิดหยุดคุยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยคนดังเลย
อุ้ย
เรียบร้อย
พอดีเลยฮะ
เฮ้ย แม่งเลงรอพี่เลยอ่ะพี่มันรู้เยอะจัดอ่ะ
มันได้ยินมันได้ยิน อ๋อชิ้นนี้ล
ไม่ ไอ้เหี้ย
ก
แพงพูนเลยอ่ะพี่
Spike planted.
วางบี
They found my trap.
One enemy remaining.
นี่เอาไว้รอน พึ่งพาได้ว่ะ
หาหนึ่ง
ร้อย
ไม่งั้น เพื่อนยิง
ดูก็ตายไปแล้ว
อุ้ย
อยู่ไหนวะ
ออกมาไอ้สัตว์
Last player standing. One enemy remaining.
ได้อยู่ ทันมา โอ้ย ดู เป็นยิ่งอ้ำ เห็นแล้วปั๊ม ยอด
มาอะไรไอ้สัตว์ แต่วัดกับพี่ก็ไม่เข้าวัดแน่เฮีย
โอ้อันนั้นจานติ
ทำอะไร
เดินถือ <laughs> ไว้ เอาตาย เดินถืออันติไปอ่ะ ที่ว่าเขา
One enemy remaining.
มีตัวหนึ่ง
Spike down. C.
อาจจะมาทางขวาทางซ้าย เอาแล้ว
Last player standing.
อุ้ย ซ้ายนี่โมเดลดูดเลือด โดยดี เนี่ยเช็คแล้ว มันเช็ค อยู่ที่ใครนิ่งกว่าไหม อยู่ที่ความนิ่ง <laughs> ระเบิดหลบ เอาหัวมา ความจริงต้องเล็งหัว
โอ้ยแม่งโพสต์ขายรัวๆเลย
เอา มันอยู่หลัง
แล้วอุ้ยโทษวินกินข้าวยังวิน
อ๋อ
One enemy remaining.
อ๋อนั่นหมายถึงกินเมื่อไหร่ใช่ไหม
เฮียมีทะลุสโมกเกี้ยพอเห็นปะ
Last player standing.
One enemy remaining. Last
One less.
Spike down A.
All set up. Teleport's ready.
One enemy remaining.
เริ่มต้นบันดี 39
I have the spike.
Last player standing. One enemy remaining. Spike down.
ใช่ยังกับวันนี้กินแล้วไม่น่ะ กินแล้วแมวไหม
Last player standing.
แล้วเบ้เนาะ
ตาสุดท้ายแล้วด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ย อยู่ข้างล่าง
เอาละ
ดีแล้วที่ไม่ซื้อปืน
ตาสุดท้ายไงเรา
เหลือสองตัวแล้ว เพื่อไม่นี่วะไม่โยกวะ
โดนยิงเยอะคน
Enemy remaining.
สุดท้ายอยู่นะ
อืม หัว เรียบร้อยชนะ
น้อย
Attackers win.
วินวินวิน
ตึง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  พอตาเดียวพอละพอมียังจะได้เยอะเกินไปแล้ว
โอเค โอเครู้เรื่องกูจะนอนแล้วมั้ง